ใช่ป่ะฮะ เอาลูกเขาสีตกขึ้น จะขึ้นไปจังไดก็ต้นไม้
มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ดอกไม้ป่าแล้วก็ ต้นไม้ที่เขามีลักษณะพิเศษอย่างนี้นะคะ โอ้ยต้นสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้ยดูต้นสิถุงแล้ว
เราไม่เอาเยอะ
เราไม่เอาเยอะ
พอ
ไง <laughs> มันเก็บมันไง
ออกมาก
ค่ะทุกคน จะกินยังไงไหวคะทุกคน <laughs> ได้ยินเสียงคุณแม่เดินไหมคะ เดินแบบ กรอบกรอบกรอบ
ไม่ปวดง่าย ไปเก็บกระเทียมค่ะ
ไปเก็บกระเทียมใช่ไหมครับ เอ้ <laughs> เข้ามาดงกระเทียมของเรา
มันแค่จะใส่ถุงน้ำค่ะ
ตรงนี้จะไม่สูงเนอะคุณป้า ยังไม่สูงมากนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไป ตรงจุดพีคของเราขึ้นไปเรื่อยๆ เต็มไปด้วยป่ากระเทียม เยอะมาก มีใครกินไหมคะคุณป้า คนที่นี่กินไหมคะ
กินค่ะ
ฝรั่งกินไหมคะ
ฝรั่งก็เอาไปทำพาสต้า
ไปทำพาสต้า
เออ
อ๋อ ทาขนมปังด้วย ใส่พาสต้าด้วย เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ โดมินิก
แล้วไม่มีเฟ้นมันนิดนึง
ทองเอก ทองเอก เราอยู่ตรงนี้ก่อนลูก
นี่ได้
อุ้ยละ โอ้ย เกี้ยวกาดจังเลยอะ อุ้ย ตบกล้องด้วย
อันนั้น
ให้ทุกคนดูนะคะ มีแต่ต้นสวยๆเลยค่ะ ต้นสวยๆหมด เฮ้ย ทั้งหมดทั้งมวลนะคะทุกคน กลิ่นนี่แบบตลบอบอวนไปหมดค่ะ กลิ่นเขาแบบ เข้ามาก็ก็รู้เลยค่ะว่า <laughs> เป็นกระเทียมป่านะคะ เป็นหอม เป็น พืชในตระกูลหอมนะคะ เข้ามาคุณผู้ชมดูนะคะ เต็มไปหมดค่ะ เต็มบริเวณไปหมดนะคะ ที่ไม่ใช่ดอกขาวๆก็คือกระเทียมหมดเลยค่ะทุกคน ยกเว้นเจ้า เจ้าใบเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นดอกไม้ป่านะคะ นอกนั้นก็กระเทียมหมดเลยค่ะทุกคน กระเทียมหมดเลยนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน ค่ะป้าหลานก็ไปเร็วมากนะคะ <laughs> ป้าหลานไปเร็วมากคือหลานแบบ หลานจูงป้าค่ะไม่ใช่ป้าจูงหลานนะคะ เราไปดูต้นไม้ยักษ์กันเห็นคุณป้าบอกนะคะมาดูต้นไม้ยักษ์กัน
โอ้มาใส่บ่มัน เอาสิขึ้นต้นไม้ ลูกเขาบอกยิ้มก็เป็นนักสีมามามา เอาสิขึ้นต้นไม้ตั้งแต่ลูกละเอากูกับมือน ฮะเห็นบ่ สิขึ้นต้นไม้ยังไงบ้างนะ เอาลูกเขาสิก็ขึ้นต้นไม้ได้จังได มันสิขึ้นต้นไม้ว่าได้เด้นี่นะ จังไดก็สิขึ้นต้นไม้ สิขึ้นไปจังไดกับต้นไม้อะ
ทองเอกจะขึ้นต้นไม้ จะขึ้นไปยังไงลูก ทุกคนดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่มาก คุณป้ากับทองเอกก็ไปแล้วค่ะ เมื่อกี้จะขึ้นต้นไม้นะคะทุกคน จะขึ้นไปต้นไม้ให้ได้ค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากๆค่ะต้นไม้เหมือนอยู่ใน Alice in Wonderland ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาเก็บกระเทียมกันแล้ว <laughs> ทำไมเก็บใกล้ถนนจังเลยอ่ะทางเดินจังเลยคุณป้า เขาใส่ปุ๋ยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ขี้มา <laughs> โอ้ยอย่างหนุกหนานเลยไปดูป้าเก็บกระเทียมก่อนแล้วลูกไป ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ทองเอกไปเอ้ยไปดูป้าเก็บกระเทียมก่อนลูก เอ้ยเก็บกระเทียมก่อนลูกไป โอ้ยคุณป้าเก็บกระเทียมแล้วเลยเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว เร็ว ไปไปเก็บกระเทียมก่อนลูกไป <laughs> เราไปเก็บกระเทียมกัน
มามาจับจับแม่พี่ป้าจับ ถ้าว่าจับมันก็ดีนะ ขาดีนะคนงามคักงามเนี่ย
ทุกคนทุกคนดูนะคะ
โอ้ยงามนี่
อืม
เบิ่งดอกเนี่ย
ดูดอกกำลังมาแล้วค่ะ
ดอกเล็กน้อย
ดอกแบบอวบๆดอกสวยๆดอกกำลังมาแล้วนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ถ้ามันสูงมาอีกหน่อยนะคะคือ มันจะเก็บง่ายกว่านี้ค่ะทุกคน อืมนี่ ค่ะเขาจะเก็บไปทำกุยช่าย กันค่ะคนไทยที่นี่นะคะ อืมทุกคนคุณแม่จะดึงลองดึงโอ้ย <laughs> อวบมากค่ะอวบมากๆ โอ้ยต้นสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้ย ดู ทุกคนดูตรงนี้สิ ดูต้นตรงนี้อวบ โอ้ย ไม่ต้องใช้มีดเลยนะคุณ <laughs> คุณป้า คุณป้าทองเอก เราเก็บแบบนี้กันเลยเนาะ โอ้ยดูต้นสิ โอ้ย เอาทองเอกทองเอกลูกทองเอกทองเอกเก็บกระเทียม ดูสิ <laughs> เอา เอาคุณป้าเต็มถุงแล้ว
เรา เราไม่เอาเยอะ
เราไม่เอาเยอะ
พอ
โอเค
ก็แก่ก็แก่
ทุกคนขา เอามีดมาหน่อยดิคุณป้า มีดดิฉันนะคะ เราจะเก็บให้ทุกคนดู
นี่ไม่ถึงลาม มีกระบาดเสียวเดียว
โอ้ โอ้ อือ มีดฉันคมมากค่ะคุณ <laughs> มีดคมมาก โอ้ย
ซ้ำ เก็บเอาไปเอาดอกมัน
อื ม อืม
ที่เก็บกินนะ
มันมันไง
เนี่ย
<laughs> มันเก็บมันไง
ออกมากออกก็ก็
เราไม่เก็บแต่ดอกเหรอคุณ คุณป้า
ใบมันก็เอา
ไม่เก็บแต่ดอกเหรอ โอ้ยทุกคนดูนะคะ
พอก่อนพอก่อน
เอาต้นแบบ เอาต้นใหญ่ๆอวบ
พอก่อนพอก่อนเวลาเอาอย่างมา
ๆเอาต้นใหญ่ๆอวบๆค่ะทุกคน อวบๆใหญ่ๆเลย
คุณล้างคุณล้างคุณ
ขาวอวบ เต็มถุงแล้ว
ทำถุงแล้ว
เต็มถุงแล้ว
ตัดแค่สาม
เราไปไหนต่อ
สามสี่กอเราก็พอแล้ว
เราไปไหนต่อเนี่ย เต็มถุงแล้วคุณ
แค่ป่านนี้มาทั้งประเทศไทยเราก็กินไม่หมดเด้เนาะ
มาทั้งคุณป้าบอกว่า คนไทยมาทั้งประเทศก็กินไม่หมดป่านี้นะคะ ใช่เหรอคุณป้า
แม่นค่ะพี่
หอยนางรมก็ดับแนวไปแล้วเด้อ เต็มไปด้วยกระเทียมค่ะทุกคน ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับ คลองน้ำเล็กๆนะคะ ไหล จากตรงเนินนี้ลงไป ที่อยู่ใกล้ๆเขียวๆตรงนั้นก็กระเทียมทั้งหมดเลยนะคะ กระเทียมป่าทั้งหมดเลย ตรงนั้นจะต้นแบบ ขาวอวบ กรอบสุดๆ เคยไปเก็บแล้วค่ะ ตรงนั้นแต่ว่า ลงไปมันจะลำบากนะคะว่ามันเป็นโคลนนะคะ คุณแม่เห็นอะไรสวยๆก็ ถ่ายมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ดอกไม้ป่าแล้วก็ ต้นไม้ที่เขามีลักษณะพิเศษอย่างนี้นะคะ ก็เห็นแล้วก็ คิดว่ามันน่าจะ น่าสนใจแล้วก็ทุกคนคงชอบนะคะ แม้ว่ามันก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งค่ะ สวยๆนะคะ จากธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นไม้ ข้างๆ เห็นไหมคะ ต้นไม้พวกนี้ก็หลายร้อยปีค่ะทุกคน ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ คนที่นี่เขาอนุรักษ์ดีค่ะ ถึงว่า ถึงแม้ว่านะคะ เขาจะตัดไปนะคะ เขาก็ปลูกทดแทนค่ะทุกคน ปลูกทดแทนมาใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เขียวสะใจไหมคะ กระเทียมป่าคุณแม่ป่านี้ หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ เพราะว่า มันเขียวเต็มไปหมดเลยค่ะ มันของกินทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน อยากให้มาเก็บด้วยกันทุกคน แบบ เราประทับใจค่ะ เราก็อยากให้ทุกคนมาเห็นนะคะ แบบนี้นะคะ ต้นอวบมาก อืม ดอก ดอกเขากำลังโผล่มาแบบนี้ค่ะ คนไทยจะชอบเก็บไป อืม จะกินยังไงไหวคะทุกคน <laughs> ได้ยินเสียงคุณแม่เดินไหมคะ เดินแบบ กรอบกรอบกรอบ โอ้ my god มันเยอะมากค่ะทุกคน แม่จ๋า มันเป็นจังไดเราล่ะ <laughs> มันเมื่อยเหรอติลูก หรือว่าเมากระเทียม เมากระเทียมแม่นบ่ <laughs> เมากระเทียม โอ้ยลูกก็เมากระเทียมแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ลูกเมากระเทียมแล้ว <laughs> ทองเอกเมากระเทียมแล้วค่ะทุกคน <laughs>
นี่แหละ ไปไป
อ่ากับคุณแม่เลย
มันบ่สั่นตัวอย่าง
ต้องกับสั้นๆ <laughs> เอ๊เราได้กระเทียมเต็มถุงแล้วค่ะทุกคน
ระวังมีดเด้อ
ต้องเอาอะไรมาขน ต้องเอาแบบ สิบล้อก็ไม่ได้อะค่ะ
เอา
น่าจะ หลายรถพ่วงนะ <laughs> หลายรถพ่วงเนาะคุณแม่คุณป้า
เออ
ถึงจะหมดนะคะ มันเยอะ ไปทองเอกไปลูกไป
มันต้องไปทางนี้ ไปสิขึ้นไปบ่แลกกัน
อ้าวเรามาเจอ Alice in Wonderland ว้าว
ไอ้ที่ดิ บอกหอยแค่ไงเขามา
สถานที่เก็บกระเทียมเราทำไมมันมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นเยอะแยะขนาดนี้เนอะ
มันไม่หลังมันเล็กน้อยเลยน่ะ
อืม
ไปตีเป็นตีน่ะ
ข้างหลังนุ่งก็ป่ากระเทียมนะคะทุกคน อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ยกระเทียมเนี่ย จะไปกินหวาดกินไหวยังไง เอาไปตีระนาดแล้ว ตีระนาดกันเลยลูก
อะไรกี้
อุ้ย
เห็นว่าเขาไล่เสียง เห็นว่าเขาไล่เสียง อันนี้ดังกว่าว่ะ อันนี้ดังกว่า
อ๋อเขาก็จะมาทำวงดนตรี คุณป้าเราจะมาทำวงดนตรีกันไงคะ
เอาอีหลาอันนี้นะเบิ่ง พาลูกไปให้เขาเฮ็ดให้อยู่บ้าน มันเป็นโกนแล้วมันยังดังนะเบิ่ง
ป้าทองเอกบอกว่า มันเป็นเครื่องดนตรีโบราณ <laughs> ทุกคนเอาไป
มันเป็นความคิดที่อย่างดี
เอาไปเป็นไอเดียได้นะคะ
เอซี่มันเจาะหู
ก็เจาะรูข้างในใช่ไหมคะคุณป้าแล้วก็
เจาะรูแล้วมีรูข้างล่างเนี่ยสองรู
ไหนรูข้างล่างตรงไหน
ลูกแขก
อ๋อต้องมีรูแบบรูตรงข้างในนี้นะคะ
มันก็สิดังพอ
มันจะเป็นรูข้างในข้างล่างข้างในเลย นู่นนะคะ เห็นไหมคะตรงตรงรูข้างในนะคะ เป็นรูเล็กๆข้างในค่ะ โผล่ลงไปข้างล่างแล้วก็เวลาตีก็จะมีเสียงออกมา อืม เก๋นะคะเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็เป็นระนาดเนาะ ไหนเราต้องเราต้องหาโดเรมีฟาโซลาทีโดไงลูก เราต้องหา อุ้ยเหมือนระนาดอยู่นะ เออ อ้าวใกล้แล้วใกล้เป็นแล้ว <laughs> ใกล้แล้วเดี๋ยวไปเปิดโปงลางสอง <laughs> ใกล้แล้ว คุณแม่ก็ซื้อไหมาหนึ่งอันแล้วก็ลำไห <laughs> เออเออ ประติมากรรมอะไรของเขาเนี่ย โอ้ย ประติมากรรมฝรั่งนะคะทุกคน กระเทียมป่าเราก็ <laughs> อยู่ปนกันไปหมด <laughs> อยู่ปนไปหมด อยู่กระจายไปหมดอยู่กับผักใบบัวบก อยู่กับผัก ฟันสิงโตไปหมดค่ะทุกคนเต็มไปหมด ทั่วบริเวณ <laughs> เต็มเดนมาร์ก <laughs> โอ้ย เขาเลี้ยงแกะค่ะทุกคนตรงนี้ เสียงคุณป้าทองเอกบอกมาดูกระเทียม เมื่อกี้ยัง <laughs> เมื่อกี้ยังไม่หมดอีกเหรอกระเทียมนะคุณป้า อืม บอกมีคนตายถงครึ่งเสา โอ้ยอยู่เต็มไปหมดค่ะทุกคนอยู่บริเวณเชิงสะพานนี่แหละค่ะ โอ้ย <laughs> เอา
ปิดกรงแล้ว
ทำอะไรลูก
ปิดกรง
โอ้ยขี้มูก ขี้มูก ขี้มูกอย่างเยอะ <laughs> โอ้ย
เย็นมาก
โอ้ยอากาศเย็นมากน้ำมูกไหลนะคะทุกคน อยู่ปนกับดอกไม้ป่าค่ะ นี่ก็ ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกฝรั่ง คุณแม่เคยออกคลิปไปแล้วนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักชีล้อมนะคะ ก็เคยออกคลิปเหมือนกันค่ะ แล้วก็กระเทียมป่าเรา ทั้งหมดทั้งมวลนี่เลย อืมใช่แล้วสวยมาก ต้นอบอวบทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกกำลังออก โอ้ย กระเทียมเรา อ้าว
กินหอมปัดกระเทียมเลยบาดเนี่ยอ้าวกินกับป้า
อืม เออ เออ เออ
เอาว่าไม่กินกระเทียมป้า
เอออ่ะเออ
ฮะ
ไป ไป มามา
นั่งที่นั่งกินข้าวสำหรับลูกเสือ มาก็นั่งกิน ของเด็ดเด็ดนะ
Toilet ห้องน้ำนะคะทุกคน เป็นบ้านทรงไทยจ้ะ
เป็นโรงแรม มันจะน้ำตักน้ำ อย่างสวนยางนะเรื่องนี้ เอาไปเปิดน้ำบ้างหนึ่งนะ โอ้ หมองนอนเลยมันเป็นพื้นจุดเลย เอา
อ๋อ เป็นที่นอน
บางครั้งหกครั้ง
อืม เป็นที่นอน
ที่นอนสำหรับลูกเสือ
เออ ที่นอน
ที่นี่สำหรับนั่งกินข้าว
เออ
นอนดู
พักเหนื่อยก่อนเนาะลูกเนาะ
เอานั่ง
พักเหนื่อย วิ่งไล่จับกันในป่า โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะยูทูบเบอร์อะ <laughs>